สบายดีพี่น้องสบายดีจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อสุกครูสักคนวันนี้กับพกุ ú, ้งกับสามิงกับมาโมบุญนำไม้เ่าอ้อมพี so ่น้องก็มาโดนเตะเลยพี aro, okay ่น้องทางด้านนั่นกับวัี้ยู่นเต็นกับโคตรร้ายพี่น้องพวกกุ้งกับสามิงก็เลยแยกตัวมาอยู่หลังคว้ามาเปิดคลิปอยู่หลังคว้าพี่น้องพอวันโอนเงินมาห่วมทำบุญนาจะไม่แล้ว มาหวมโมบุญจำนวนหนึ่งแสน,นกับพวันเพื่อนโอนมาให้วังคำอะไรไนปนอนบำรุงกับไปกดอแลและไรๆกันเลยมาโมบุญเลยอันนี้ก็เป็นส่วนของพวันหนึ่งแสนแล้วกับบำรงกับสมิงกัอีกต่างหากี่น้องใส่คันตกรงหาส่ทันตกรรมใส่ทันตกรรมเนี่ยเนี่ยเน่ยเอกใส่ถุงนี่มีดอกไม้นันเข่งงาละเงินหน,นึนน่งแสน แตงงานแต่งงานไปค่ะเดียวก็มีเนาะอย่าประกุงกับเซมิงการจะเข้าไปแต่ว่าให้เซมิงได้พี่น้องเข้าไปโมประกุงกับชิเกะภาพบรรยากาศพี่น้องเพราะว่าคนกันร้ายเพื่อทอพวกแกปบะกุงกับบรรยากาศคามไปให้เซมิงมันเข้าไปเพราะว่าอีกอย่างซามิงแต่งตัวสุภาพเลยเนาะลุงสิลลุงยัส่วนบรกุงกใส่ทรงธรรมดาก็เลยให้เซมิงเป็นคนจัดการแทนพี่น้องะซามิงได้พี่น้องเป็นคนเข้าไปให้ซามิงเข้าไป

สบายดีป้าสบายดีลูกสบายดีางเรงานกันใหญ่ของพ่อวันกันใหญก็ตั้งหากด้วยสมิงเออ

วนี่ของนังวันวันิาพอวันเซโนเพราว่าเพื่นต้องถามรายละเอียดเพื่อนแล้วก็เพื่นจะได้อ่านซื้อให้ให้ถือเช็มแรกเลย ดาไปลิ้นตาไปกับโบนได้เลยนี่คือบรรยากาศตอนกลางคืนเด้อพี่น้องบรรยากาศงานเมทาลกิเอางานเมทาลอ้อมพี่น้อง บะกุงกะลงเคยเอื้มนไปเท่ากิตลอดกะหยาติพี่น้องคนมาหลยพี่น้นองลกะก็เป็นคนในหมู่บ้านมาหว่วมกันครบงานญยาติพี่น้องพ่นกามาลหลยพี่น้องลูกด้านล้าน คนกาอยู่จนดึกจนดื่นบ่แล้วพี่น้องกามืออื่นกับเป็นมือปองศพหงาอ้อมพี่น้อง, <Wow. S 2> งทางด้านนีกาจะเป็นหลังพั่วพี่น้องกาน้องน้องลุงน้งเป็น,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 นกามาซอยเวียกกันหลกาพ่อแล้วเวียกคนกาผ้ากันนังซุ่มเซล กันเล็กหน่อยพี่น้องเผื่อมาเสิร์ฟน้ำบอเป็นของกินบอให้แขกที่มาในงานนี่พี่น้องกลับมาหอดบ้านละเ้อพี่น้อง โมบุลแล้วล้วก็ค่าบนคการก็เห็ุเวียกซอยอนแล้วน่เหนือกพอดีพากันกลับมากระสมการน้องนนอนหลับนอนคาเบิ่อพเะเอของเรารับคักเลยยังไม่ได้กลางมุมใช่ไหมเนาะแต่จะไหนเชีกลางมุมใช่ไหมเนาะอ๋อใส่เสื้อปอนดเนาะรับรับคักขนาดไเ เพื่อนองนอนกานกันอน,น,น,อนพี่น้องเมย์นีเป็นอะไรสิเมยไปนี่ชื่อว่าแขกคนรายนะแต่คนรายใช่ไหางเวทนาโบราณเพราเป็นกลาคืนแล้วมันซบ้ายนอรานมาเต้นแต่ว่าโซเยนใช้หน้ายนี่นะแต่ว่าบอกกุ้งกาสามีไม่ได้กินเขาอ,อยู่งานไ่ได้พปน้องบกกุ้งถือว่าคลามเลยพน้องคล,งลาไ่ได้กิน กินในงานศพกินไป, <c oughs> ไปลายการ <c oughs> มันมันแพ้ไปน้องบะคุกินเลยไปน้องบะคุกเก็บเข่าก็เลยบริกินก็เลยคำล่ำเนาะเลยอดมีแต่กินละละละกินยเยอะขนาดนั้นจบไปาการนี้กาต้มเขาเปียกมาใช่ไหมเนาะต้มเขาเปียกใส่ลูกชิ้นใส่ไก่แต่วา่บมมาบะคุกบริษัทไทยคือเอาค่าหลายๆอย่างไปน้องกาค่าลูกน้ำเล็กๆรายไกั <c oughs> มือไหนเนาะมีโอกาสว่างกันสุดทายวิถีชีวิตบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องกาคลิปการซ่องประกุ้งกาคือเก่าพี่น้องดําเนินการคือเก่ากับวิถีชีวิตคือเก่ากับเพิ่มเติมก็คือเพิ่มเติมคือคลิดเวยเหลือเนาะใม่ไหมเนาะการเพิ่มเติมมากการคือว่าอะไรพี่น้องจะมีแม่ฮักเห็นฝากเงินมาตุนไว้เนาะก่อนนึงให้ประกุ้งไปหาเวยเหลือผู้ใดที่ทุกยากขาดเคินอะไรนะพี่น้องกา หนึ่งก็คือหลักๆเลยก็คือเฮ็ดเฮ็ดด้วยใจพี่น้องกับกุ่งการสนิเฮ็ดเป็นมิวความสุขก,กับโอากาสมีความสุขนล้วก็ได้ซอยกับหล,ะละยายๆอย่างพี่น้องกับู้ใดที่บ่เคยนอนลําบากนานชิบบอเข้าใจนะพี่นอ้อ,นอง<ส>เดี๋ยวบอกกุ่งสนมีเคยลําบากพี่น้องเคยกินมี่มาม่าห่อเดียวกันก็มีแล้วพี่นอ้อ,นองอนอง่างนุ้นะ เงน<ช>ินโบมีในใจพี่น้องบวกกุ้งกิสมีมก็เลยเข้าใจความรู้งสู่เวลาเขาโบ,บอมีมันเป็นังใจก็เลยมาเรื่อยๆจิตอาสาเนาะกับเศยเหลือาสาสสสเศียเหลืออีกทางหนึ่งแล้วก็ส่วนไลฟ์สไตล์เขาคลิปบอกกุ้งกับขึ้นเก่าแลยวพี่น้องกับพวกเด็เปลี่ยนแปลงกับเพ่งพี่น้องคือเก่าเอ๋อพี่น้องขอาลายใหญ่ห้างไว้น้องคิดไงก็จะได้ขอลาไปก่อนนิดหนึงเด้อ น,นอนกันออนอนคนน่ารักไปเนาะคลิป <c li pp le> ใหม่ภาพาาใหม่ความใหม่เด้กพี่น้องยูดีแม่นอยู่มันคนเย็นก็เจ็บใจใดความใครอยากมีพัฒนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งน,น,น,งน,นั้นเด้พกนนพี่น้องเด้อะยูดี้แม่ครับแฝงคือเก่าพี่น้องงา<ส>นยิน,นยดีกันนะค่ับ